สู่มหานครราชสีมา
ลงรถทัวร์ที่ราชสีมา แล้วก็พอลงเสร็จแล้วก็นั่งรถกลับ
ลงรถทัวร์เมืองราชสีมา ย่าโมจา ลูกมาให้ย่าช่วยหน่อย พบความแพ้พ่าย จากอายเมื่อรักนี้ลอย หัวใจเงาหงอย กลับบ้านอีสานวันนี้ ลง รถทัวร์มาย่าโม ร้องไห้โอแม่สาวทักษิณทำพี่ รักหลานคนหลวง หลอกลวงให้ช้ำชีวี ภูมิใจเต็มที่ ทำพี่หัวใจปวดร้าว จากอีสานบ้านเกิดเมืองนอน สู่เมืองชุมพร สุดฟ้าเมื่อคาหน้าหนาว ใจน้องไม่แน่ สาวสวนกาแฟกำฟาว ทิ้งใจเสียงเจ้าเรือรักล่มเพราะลมสวนยาง ลงรถทัวร์เมืองราชสีมา สุดเววา ใจหายเมื่อไกลสว่าง แววเสียงเพลงแคนจากแดนอีสานเมื่อสาง คนรักเมืองห่าง กลับมารักษาแพ้ใจ แผลรักฝังชักยากที่จะรักษา วอนหลานสาวย่าโมช่วยด้วยจ้า ลง รถทัวร์เมืองราชสีมา สุดเววา ใจหายเมื่อไกล สว่าง แววเสียงเพลงแคนจากแดนอีสานเมื่อสาง คนรักเมืองห่าง กลับมา รักษาแพ้ใจ
คอมเมนต์
โอ้โห ร้องได้เยี่ยมมาก
<laughs>
มีอยู่ช่วงหนึ่งไม่เพี้ยนเลย
ใช่ ใช่
ลงเท่านั้นแหละ ลง
ไม่เพี้ยนเลยใช่ไหม
โอ้ไม่เพี้ยนแค่ลง ไม่ไม่เพี้ยนตรงลง
ลง ถูกใจเลย ลง
โอ้ย
พอลงสถานี
ลง
โอ้ย
จะให้คอมเมนต์อะไรอีก ลงรถทัวร์พอขึ้นผิดคัน เอาลงตอนนี้ลงลงกันไม่มีเพี้ยนเลย ลง
ไม่ใช่ก็ครูโตสอนดีไงว่าให้ลงขึ้นก็ลงแป๊ะเลย
แต่เสียงแก้วเสียงไม่ใช่ดีนะ
นี่
เพลงนี้เป็น
ดีเลยละ
ฝึกให้ดีๆเพลงนี้เป็น
เออ พี่อ่ะอุตส่าห์การันตีอ่ะ
ลงให้มันคง
ลง
ไปเปิดมาอาทิตย์หน้า
เดี๋ยววันนี้พี่เดินกลับบ้านนะ เดินกลับบ้านนะ แล้วแล้วก็ลงตั้งแต่หน้าประตูเนี่ย ลง ลง
ครูสอนแต่ลงคำเดียวแล้วต่อไปล่ะ
เออ
เออที่มันไม่เพี้ยนอ่ะ พอลงคำเดียวที่ต่อมันเนี่ย
ดีฮะพี่แต่แก้วพี่เขาเสียงดี
ก็กรอบทั้งหมด
ตอนหนุ่มเนี่ยผมทายเลยว่าคนเนี้ยเป็นนักเชียร์รำวง
อ่า
จริง
เฮ้ย คนชลบุรีนะเนี่ย
ๆเอ๊ะอ่า
อ่า
นี่
เนี่ยคนชลบุรี
เพลงนี้เข้าได้
เพลงรำวงเนี่ย
เอ๊ะ
โอ้ยดี
เสร็จจากงาน
มาแล้ว
เวลา
จงทุ่ง
ฮะ
ร้องดูเนี่ย
ได้ไหม
ได้ได้เพลงเนี้ยดี
โอ้เพลงอ้าว
ได้
โตอ่ะ
เอ๊ะสิจากงานนาแล้วเมื่อเวลา
ลาเย็นเย็น
เรา
คุย
คุย
คุยเดินเล่น ลมพัดเย็นเย็นเดิน
ตามกันนา
เพลงของใครครับ
เปิดพรมแดงครับ
แม่
เนี่ยก็เป็นนักลูกทุ่งมือเก่าจริงๆคนนี้พี่อันอันนี้ไม่ได้ยอนะ
โอ้
ให้ผมถามประวัติพี่ ผมถามประโยคเดียวพี่เป็นนักเชียร์รำวงมาก่อนถูกต้องไหม
ก่อนเสาลำวง
ชอบสาวรำวง
ชอบสาวลำวง
ไม่ไม่เชียร์ลำวงเวลานั่งข้างลำวงเนี่ยลำวงมานั่งข้าง
อ๋อสาวลำวงลงมานั่งข้าง
ซื้อตั๋วลำวงมานั่ง
อ๋อ
นี
ข้าง่
โอ้เจ้าชู้อ่ะ
ขี้เอาดีกว่าพี่เนี่ย
ไม่
เอานักร้องเอานักเต้นลงมาข้างล่าง
ไม่
เขามาเอง
เอาขึ้นรถไฟฟ้า
ฮะ
เอาขึ้นรถไฟฟ้า
เอาขึ้นรถไปบ้าน
อุ้ยตายแล้วหนักกว่าอีก
ถ้าจะคบไม่ได้แล้วพี่กู
เอาผู้หญิงไปบ้าน หนักกว่าอีก
ขอบคุณมากครับถามดูสนุกสนุกนะเชิญครับเชิญท่านอื่นครับ
เออ